ตอนนี้การท่องเที่ยวดีขึ้นไหมครับกิจการน่าจะดีนะผมเห็นเครื่องบินลงเมื่อวานเขาส่งรูปมาผมก็ส่งต่อไปที่กระทรวงคมนาคมแถวยาวจากนี้ไปข้างล่างเลยมั้งโอ้โหมันอะไรขนาดนั้นเมื่อวานผมพูดไปแล้วเขาอยากมาเที่ยวท่ามกลางกฎหมายพิเศษไม่มีนะประเทศไหนในโลกก็ไม่มีแบบนี้มาแล้วเขารู้สึกปลอดภัยไง แล้วกอ็อะไรนะรัฐบาลก็ตั้งกองทุนให้200ล้านมีอะไรบาดเจ็บตุญนเสียล้มตายจากกัาเนี่ยมาเบิรกรัฐ์เนี่ยให้ตามสิทธิ์กติกาทุกอย่างรู้อย่างเนี่ยนะเที่ยวในประเทศน,นะครับนะผมใช้ใบอะไรไทยเที่ยวไทยไทยเที่ยวกับเที่ยวไทยนะวันนี้โอ้โหมีอะไรเดี๋ยวผมกำลังจะให้เขาเข้าอะไรล่ะเขาเรียกอะไรนะโทรศัพท์โทรทัศน์เอ้ยโทรศัพท์เขาเรียกอะไรนะแอปแอปแอป,แป แอป normal ลหรอผมไม่ไปพบใครทั้งคนเลยนะบ้านผมไม่รับแผกนะเพราะว่ามันมันมันทำให้เราต้องไม่พูดความจริงไงไม่เจอใครเลยถ้ามันเจอมันก็คือเจอคือผมไม่บอกไอคนมาหาผมก็บอกใช่ป่ะอ้าวหลับไปแล้วตัวก็ใหญ่ยังหลับเร็วเดียเอนะ นะในเช้าเขาบอกมีเขาบอกมีสองอย่างคนชื่อคุณสมชายคุณสมนึกไงคุณสมชายเนี่ยเขาตื่นแต่เช้ามาทํางานาแต่เชนะ้าใช่ไหมเตรียมงานประชุมมาเชิญนายก็รักใช่ไหมเออก็เก้าหน้าอีกคนนึงเทียบกันคุณสมนึกตื่นก็สายมาทํางานก็ไม่ทันหนังสือทุกโหมดทุมด่ทหมหูถึงเวลาก็ไม่ไม่ได้รับการเลื่อนชั้นเลื่อนเพราะนั้นจะเป็นสมชายหรือสมนึกเลือกเรา หรือจะเป็นผสมกันก็ได้คือต้องปรับตัวเองนะบแบบผมใหญ่เล่นนะเผอิญผมหันไปเห็นพอดีอ่ะไม่ใช่อะไรหรอกผมก็ว่าผมพูดเสียงดังแล้วนั่นนี่นะปกติทหารเนี่ยยึดพื้นแล้วนะท่านเห็นไหมล่ะพวกเราหน้าใสแฉล่มกันหมดอะโบ๊ะเบ๊ะดาวันนีผมมาเอ็นนาสวยทุกคนใช้เครื่องสบางไทยหรือเปล่าไปมาไปพัฒนาบริษัทเครื่องสบังไทยนะครับ รามีสมุนไพรมีเยอถั่วใ้ดีกว่าตั้งเยอะแยะนะทำมาวันนั้นผมไปลองใช้อะไรละ่ะน้ำมันยานวดไข่กั้มเนื้อนะทําจากพริกทําจากไพลทำอะไรอหอมดีนะผมโดนเผลอไปป้ายตาหน่อยเดียวต้องระวังต้องระวงังทุกทีมไม่เป็นไรเไ่เคยเขียนคําแนะนําที่กล่องให้ดีอันนี้นะเด้ไม่ง่วง ลูกน้องมันยังไม่เชื่อเลยว่าผมพูดตลกได้เนี่ยแยโย่เนี่ยผมอยู่สองคนบอกว่าดุนะไม่มีอ่ะพูดอย่างนี้ไม่มีอ่ะนะวันนี้ไม่รู้เป็นอะไรดีใจเจอพวกเรา